วิชาเนี้ยชื่อว่าวิชา
รู้ว่า
ต่างประเทศน่ะเขาชอบเรียกเด็กสมัยนี้ว่าอะไรรู้ไหม เฮนรี่ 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 ซึ่งย่อมาจาก
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกข้อคิดเห็นที่แตกต่างออกไปได้นะคะ
จากความเดิมตอนที่นานมาแล้ว
เพราะไม่ได้ลงคลิปเล่าเรื่องมาชาติเศษ
เด็กหญิงคนหนึ่งหรือว่านางเจ้าของช่องเนี่ย เคยมีโอกาสได้เรียนทั้งการศึกษาแบบไทย แล้วก็แบบต่างชาติ
ใครอยากรู้เรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนไทยและอินเตอร์ สามารถไปดูได้ที่คลิปบนการ์ดด้านบนนะจ๊ะ
นางผ่านเรื่องราวทุกสุขในรั้วโรงเรียนมามากกว่า สิบหก ปี ตั้งใจศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ หวังว่าจะได้ใบปริญญาจบออกมาได้งานที่ดี และทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ในที่สุดเธอก็ จบออกมาเป็นยูทูบเบอร์ ไปเรียนทำไมผลาญเงินพ่อแม่ชัดๆ พอมองย้อนกลับไป เด็กหญิงคนนั้นก็เลยอยากจะมาสะท้อนอะไรหลายๆอย่างที่หวังว่าโรงเรียน
น่าจะสอนตู้ก่อนเรียนจบ
ดังนั้นก็มาเริ่มกันเลย ณ โรงเรียนในความฝัน
เอาละครับวันนี้อาจารย์ใหญ่ก็จะมาพูดถึงเรื่องกฎเกณฑ์การเข้าเรียนที่นี่นะครับ เริ่มแรกก่อนเข้าเรียนเราก็จะให้เข้า summer camp กันก่อนนะครับ
ฉันต้องมาเรียน summer camp เหรอ
เงะ summer camp เหรอแทนที่ฉัน
ฉันต้องมาเรียน summer camp เหรอ
จะเอาเวลาไปเล่น
เอาละทุกคนเงียบหน่อยเงียบหน่อยแต่ของเราเนี่ยมันคือโปรแกรมให้ไปปรึกษาคนในสายอาชีพต่างๆนะครับ
พอดูงานแล้วชอบงานไหน ก็เลือกวิชาที่เกี่ยวข้องก็พอ ส่วนวิชาไม่ถนัดนะ ไม่ต้องเรียน เฮ้ยดีอะ
โอ้
เฮ้ยดีอะแก
ต่อไปนี่คือตารางวิชาเรียนวิชาบังคับก่อนที่จะออกไปสู่โลกการทำงานจริงๆ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ เอ่อ อาจารย์พิมพ์ผิดหรือเปล่าคะ ทำไมเรียนแค่ถึงเที่ยงเองอะคะ แล้วช่วงบ่ายอะลืมไปหรือเปล่า
เรียนทั้งวันพวกเธอเรียนรู้เรื่องเหรอ
เอ๊ะหรือว่านักเรียนอยากได้แปดชั่วโมงเหมือนเดิม
อ้าวขอส่งไม้ต่อให้กับสภานักเรียนละกันนะพวกเขาจะมาแจ้งว่าจันทร์ถึงศุกร์พวกเธอมีวิชาบังคับอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวระหว่างนี้อาจารย์ขอไปชุมนุม เอ้ย ประชุมกับผู้บริหารโรงเรียนก่อนละกันเนาะ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย อ่า โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นฟ้าขอพูดถึงวิชาวันจันทร์นะคะ อาจารย์เขาเขียนว่ามีวิชาพละก็ดี แต่ว่าการดูแลสุขภาพใจให้ดีก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
รู้ไหมตอนที่อาจารย์อยู่ที่มหาลัยต่างประเทศเนี่ยภาวะซึมเศร้าของนักศึกษาเป็นอะไรที่พบได้บ่อยมากจนถึงขนาดที่ว่ามหาวิทยาลัยเขาอ่ะจะต้องมีหน่วยงานที่สนับสนุนเรื่องนี้โดยเฉพาะ
แถมในบางที่
คุณสามารถใช้สาเหตุนี้เพื่อเลื่อนการสอบได้เลยด้วยซ้ำหรือถ้าหากคุณไม่ใช่นักศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีสายด่วนสามารถโทรไประบายทุกข์ได้
ซึ่งในไทยก็มีนะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ตามภาพเลย
แต่ที่ต่างประเทศมันจะล้ำกว่าตรงที่ว่าถ้าหากพบว่าใครมีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเขาจะมีรถพยาบาลและรถตำรวจเนี่ยไปถึงที่หน้าบ้านทันทีดังนั้นในวิชานี้เนี่ยมันจะเป็นห้องปลดทุกข์ให้ทุกคนนะเราจะรับฟังโดยไม่ตัดสินโรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็น comfort zone ให้ทุกๆคนเองนะ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ สวัสดีค่ะวาค่ะจะมารับผิดชอบในส่วนของวันอังคารนะคะซึ่งอาจารย์ใหญ่เขาก็แนะนำมาว่าทุกคนต้องเรียนวิชาการเงินค่ะอาจารย์เขาให้เหตุผลมาว่าเนี่ยนะที่ต่างประเทศน่ะเขาชอบเรียกเด็กสมัยนี้ว่าอะไรรู้ไหม Henry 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 ซึ่งย่อมาจาก High Earner Not Rich Yet มีความหมายว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ามักจะจ่ายไปกับของกินของใช้ความสะดวกสบายที่ให้ความรู้สึกหรูหราหมาเห่าแต่จริงๆ
พวกเขาไม่ได้รวยหรอก เพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้อวดไลฟ์สไตล์ชิคๆไปจนหมด
รู้ได้ไงอะเพราะตูก็เคยเป็นจนวันหนึ่งอาจารย์ไปถามเทพแห่งเงินว่าทำยังไงผมถึงจะมีเงินใช้ทุกเดือนโดยไม่ต้องทำงานงกๆตลอดชีวิตครับ
แกโชคดีมากที่มาถาม เพราะว่าสิ่งที่เจ้าถามอ่ะมันทำได้จริงๆ ได้ยินครั้งแรกอาจจะรู้สึกยี่ แต่จริงๆ ไม่ยากเลย แถมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเราเนี่ยต้องมาพูดว่า รู้งี้ทำไปนานแล้ว ดังนั้นถ้าไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ ก็เริ่มจากไปวางแผนการเงิน โดยขั้นตอนแรกคือ
โอเค เนื่องจากช่องเราเป็นช่องวาดรูป กรุณาไปดูเนื้อหาจากเทพตัวจริงตามที่ขึ้นภาพไว้
เตือนให้ไปดูแล้วนะ อย่ามาเสียดายทีหลังล่ะ
อ่าสวัสดีค่ะทุกคนนันนะคะ วิชาต่อไปไม่แน่ใจทำไมอาจารย์เขาดอกจันประมาณสิบล้านดวงได้วิชาการขายค่ะไม่น่าแปลกใจเลยนั่นสิอาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์เคยเป็นคนขี้อายไม่กล้าขายมาก่อนเพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าเอาแต่ขาย เออแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะอ๋อก็วันหนึ่งอ่ะมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จใช่ไหม เขาก็มาบอกอาจารย์ว่าการขายน่ะไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะถ้าสิ่งที่เราขายน่ะทำให้ชีวิตคนดีขึ้นไม่ได้บังคับใครทำไมมันถึงเป็นเรื่องผิดล่ะทุกอาชีพน่ะต้องขายทั้งนั้น ไม่ว่าจะขายของหรือขายความสามารถตัวเอง
ถ้าดูอยู่แล้วชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ
ขายในขาย สวัสดีค่ะพลอยนะคะ
นักเรียนใหม่คนนี้นะครับเป็นผู้ช่วยลงสีใน YouTube ของอาจารย์ด้วย ใครสนใจติดตามผลงานสามารถดูได้ที่ลิงก์ตามที่ขึ้นภาพเลยนะจ๊ะ
วิชาต่อไปเนี่ยจะรวบทั้งวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะวิชาเนี้ยชื่อว่าวิชา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ลองจริง เป็นวิชาที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองทำอาชีพ จริงๆ พวกเธอก็คงจะเคยเห็นอีภาพเนี้ยที่เขาแชร์กันว่อนเน็ตใช่ไหมล่ะ
I can't get a job because I don't have experience. Because I can't get a job because I don't have experience.
Because I don't get a job because I don't have
อย่างอาจารย์เองอะเห็นหน้าแบบนี้ก็เคยฝึกงานที่แบงก์มาก่อน แล้วพอลองได้ทำเท่านั้นแหละ พอเหอะ
ก็เลยไปลองผิดลองถูกจนมาจบที่ YouTube ถ้าหากใครอยากจะได้ประสบการณ์เนี่ย คงต้องขอลองส่งอีเมลไปหาบริษัทที่อยากทำงานด้วย อย่างพลอยเองเนี่ยก็ได้มาร่วมงานกับอาจารย์ใหญ่เนยก็เพราะส่งอีเมลมานี่แหละ <laughs> เอ่อขอโทษนะครับ ถ้าอาจารย์เขาทำหลักสูตรใหม่สักขนาดเนี้ยเขาสนใจจะเข้าร่วมกระทรวงศึกษาหรือเปล่าครับ
อืม
เออ
โอ้
อาจารย์ อาจารย์
ถ้าเป็นผู้นำตอนนี้นะเหรอ ก็อาจจะ เห็นนี่ไหมทุกคน
อาจารย์จะเข้ากระทรวงศึกษามกราปีหน้าเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยจริง
อะไรนะถามจริง
เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูนี่ ไม่มีอะไร อืม ไม่มี
ใครดูตอนนี้แล้วอยากจะปลดทุกข์ไม่เอาเรื่องเรียนระบบเก่าๆเนี่ย ก็สามารถมาฟังสัมภาษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพโลกยุคใหม่ ได้ที่ playlist ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะ ซึ่งคลิปต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์ความสำเร็จของอาชีพ พ่อมดสีน้ำกันอ่าอยากรู้ว่าเป็นใครก็เจอกันในอาทิตย์หน้ากับ CTclockwises จ้า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำจริงๆนะเนี่ย โรงเรียนแบบนี้